เลยเนี่ย
หนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้พลังงานของเราจะพาท่านไปดูในเรื่องของการใช้พลังงานตามหมู่บ้านนะครับที่มีขนาดเล็กมากนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับที่บ้านคุณไพรัตน์ตะไบอยู่ตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เขาทำได้อย่างไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
ข้างบนเฉยๆ
นี่คือชุด generator ของอาจารย์ natee sritong ที่ได้นำมาที่ศูนย์กังหันลมภาคเหนือ และในขณะนี้นะครับเราก็ได้ติดตั้ง น้ำที่เหลือจากการใช้งานในบ้าน เอามาต่อเข้ากับใบพัดที่เป็นใบเพลตันของ generator และสามารถที่จะต่อหลอด super bright ติดและมีความสว่างได้ดังนั้นถ้าเกิดหนึ่งครัวเรือน ใช้หนึ่งหลอดนะครับจะทำให้ชาติลดพลังงานไปได้อีกมากครับเพราะนั้นเรากำลังจะทำโครงการนี้แล้วขยายต่อไป ในชุมชนต่างๆเพื่อให้ใช้ไฟอย่างมีคุณค่าและใช้น้ำอย่างมีคุณค่าต่อไปครับ เข้าไปซูมใกล้ๆเลยครับนี่โอ้ยเป็นพรีเซนเตอร์ดีใจด้วยกันเลย เอาแบบเอาแบบหลอดไฟให้สว่างไงแบบซูมหลอดไฟไปหน่อยฮะ ให้หลอดไฟมาวางข้างหน้าให้ไหม
ตอนเนี้ยได้
เอาวางหน้าอาจารย์ ห้อยเลยครับนั่นนะครับ โอ้โหมีจ้างเลย
สว่างมาก
โอ้โหแค่นี้เองเหรอเนาะ พอแล้วครับได้ครับ โอ้โหคนแรกเลย <coughs> นี่แค่โดนครึ่งใบนะไม่เต็มนะ
อืม
โอ้โห ไฟใต้ม่านน้ำ สุดยอด
นี่เนี่ยคุณเอาเรซินนะ หล่อมาเลยนะ
ครับ
โยนลงน้ำได้เลยนะ
ครับอาจารย์
เรซินไม่ให้นะ